เด็กสมาธิสั้นมีอาการวอกแวกบ่อยๆ จะรักษากันได้อย่างไร ถามว่า ทำไมถึงวอกแวกบ่อยๆ เด็กสมาธิสั้นก็คือเด็กที่ไม่สามารถที่จะจดจ่อในการทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง ผมเคยยกตัวอย่างแล้วครับว่าเช่น มีของเล่นอยู่ตรงหน้าอย่างนี้ เด็กสมาธิสั้นเนี่ยพอเห็นของเล่นอย่างหนึ่งสนใจครับ แต่สนใจหยิบจับได้แค่2วิ เห็นอีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนทันทีครับ วางลงแล้วก็หยิบอีกของเล่นอีกอย่างหนึ่งมา แล้วอย่างนี้เลยครับ 2-3 วิเปลี่ยน 2-3 วิเปลี่ยน วอกแวกจริงๆ ก็คือว่า สมาธิไม่สามารถจดจ่อกับเรื่องหนึ่งๆได้นานๆ นี่คืออาการที่เรียกว่าเป็นสมาธิสั้น ซึ่งสมาธิสั้นนั้นเนี่ยมีความรุนแรงของอาการเนี่ยมากได้ถึง 3 อาการครับ อาการแรกก็คือสมาธิสั้นเฉยๆอย่างเดียว สมาธิสั้นเฉยๆอย่างเดียวเนี่ยมักจะแสดงออกด้วยอาการที่ เรียกว่าเป็นอาการที่ไม่โฟกัสกับสิ่งที่ควรจะต้องโฟกัส ยกตัวอย่างเช่น คุณครูสอนอยู่ในห้องเรียน ฟังครูได้2ไม่ถึง 2-3 วินาทีก็เหม่อแล้วครับหน้าออกนอกหน้าต่างไม่ฟัง จะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องตามไม่ค่อยทัน เพราะไม่ได้ฟัง ไม่ใช่ฉลาดไม่ใช่ไม่ฉลาดนะครับ ไม่ใช่ฉลาดน้อยนะครับ ไม่ใช่ปัญหาของทางปัญญา แต่เป็นปัญหาเรื่องของการที่ไม่ใส่ใจที่จะไปเรียนรู้ศึกษา นี่คือเรื่องของสมาธิสั้นอาการแรก อาการ2ของสมาธิสั้นถ้าเป็นมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ hyper ครับ hyperactive หรือ hyperactivity ก็คือมีอาการของการที่ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย มากมายเกินไป hyper นะครับ ก็คือว่าอยู่ไม่นิ่งเลย เดี๋ยวทำอันนี้ เดี๋ยวทำอันนู้น เดี๋ยวทำอันสนใจไปหมดทุกเรื่องทุกราว ถ้าเข้ามาในห้องห้องหนึ่งเนี่ยที่ไม่เคยมาก่อนเนี่ยก็จะเดินพล่านเลยครับ เพราะคอยสำรวจว่ามีอะไรยังไงที่ตรงไหนยังไง แล้วก็เวลาสำรวจก็สำรวจแต่ละอย่างสนใจได้ไม่กี่วินาทีก็จะเปลี่ยนไปสำรวจอีกอย่างหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ก็เกิดอาการ hyper ขึ้นมาครับ hyperactivity อันที่3ครับ hyper ไม่พอถ้ามีอาการมากขึ้นไปอีกของสมาธิสั้นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออาการของการที่ทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็คืออาการหุนหันพลันแล่นนั่นเอง อาการหุนหันพลันแล่นนี่ก็เป็นอาการต่อเนื่องเลยที่เราจะรู้สึกได้ว่าเด็กที่มีสมาธิสั้นและ hyper บางคนนั้นเนี่ยมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมากเลยทีเดียว อาการของสมาธิสั้นนั้นมันส่งผลได้มากมายขนาดนี้แล้วแน่นอนครับ เป็นคำตอบที่ว่าทำไมเด็กถึงวอกแวกนะครับ ก็ว่า ไม่สามารถจดจ่อเลย นะจะรักษากันอย่างไร วิธีการรักษาเนี่ยถ้าหากว่าเด็กๆเป็นเพียงแค่สมาธิสั้นแล้วก็วอกแวก เท่านั้นไม่ได้ถึงกับ hyper ไม่ได้ถึงกับมีอาการหุนหันพลันแล่น ไม่ได้ถึงกับมีอาการทาง อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง วิธีง่ายๆก็คือการฝึกฝน ให้มีสมาธิ ให้โฟกัสต้องฝึกครับ ฝึกด้วยวิธีไหนง่ายนิดเดียวครับจับจุดให้ได้ว่าเด็กๆสนใจอะไรเป็นพิเศษเช่นสมมติว่าเด็กๆโอ้ย ชอบรูบิกมากเลย อยากเล่นรูบิกนะก็เอารูบิกให้เล่นครับ เด็กๆชอบไดโนเสาร์ยิ่งไดโนเสาร์โอ้บิดเบี้ยวไปมาอย่างนี้ชอบมากเลยเอาเลยครับให้เล่นเลยครับให้ ฝึกสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เด็กๆสนใจมากเป็นพิเศษเริ่มต้นจากตรงนั้นครับแล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะโฟกัสได้จริงหรือเปล่าซึ่งส่วนใหญ่จะได้ครับเรื่องที่เขาสนใจมากๆเขาจะสามารถโฟกัสได้หาครับ ว่าเขาสนใจอะไรแล้วก็ฝึกนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งของการทำการบำบัดรักษาทางกิจกรรมบำบัดนั่นเองที่ทำกันอยู่นะครับและแน่นอนครับ TMS ในงานวิจัย มีออกมามากมายครับว่าการกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กนั้นสามารถช่วยในการทำให้แก้ปัญหาเรื่องของโรค ADHD ก็คือสมาธิสั้นและไฮเปอร์เนี่ยได้ผลดีพอสมควรเลยครับและดีกว่าที่มาฝึกกันธรรมดาธรรมดาแบบนี้อย่างชัดเจนครับ